สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์วันนี้ มีแนวทางมาฝากนะคะ จะเป็นโค้งสุดท้ายของงวดวันที่หนึ่งธันวานะคะ ซึ่งหลายท่านถามจ๋ามาเหมือนกันว่าจ๋าชอบตัวไหนนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูนะคะว่าจ๋าชอบตัวไหนรวมถึงวันนี้ไปจัดลอตเตอรี่มาอีกหนึ่งใบนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเป็นเลขที่แบบเหลือใบเดียวในแผงด้วยนะคะจ๋าก็เลยเอามาไว้ลุ้นก่อนนะคะ เผื่อไว้ว่าเออเราอาจจะไม่ถูกแบบ อ่า เลขสองตัวท้ายหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าเราไปถูก เลขรางวัลที่หนึ่งสองสามสี่ห้าอะไรเงี้ยโอ้โหเราก็คิดคิดเอาเยอะเลยนะคะอ่ะ เดี๋ยวมาดูสรุปโค้งสุดท้ายแล้วก็ค่อยมาดูนะคะว่าลอตเตอรี่จ๋าจัดตัวไหนซึ่งวันนี้นะคะใครนะคะที่ถามว่าจ๋ามีตัวไหนบ้างนะคะที่อยู่ในใจแล้วก็ชอบมากที่สุดนะเดี๋ยวจ๋าจะบอกนะคะว่าจ๋าชอบตัวไหนมากที่สุดแล้วอย่าลืมนะคะเพื่อนๆท่านไหนที่เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้จ๋าด้วยเนาะอ่ะจ๋าขอฝากด้วยนะคะว่ามีมีมีบางท่านเนาะคอมเมนต์มาว่า โอ้น่าเบื่อมากเลยอะไรเงี้ยคุณเป็นคนที่เอ่อน่าทำพูดอะไรที่แบบน่าเบื่อมาก บอกเลยนะคะว่าถ้าใครไม่ชอบนะคะก็อ่าไม่ต้องเข้ามาดูก็ได้นะคะแต่ถ้าใครที่ชอบเป็น เอฟ ซี ของจ๋าเนาะก็ขอบคุณมากนะคะที่ยังคงติดตามแล้วก็ยังคงอ่า ขอแนวทางมาเนี่ยถ้าหลายท่านนะคะขอแนวทางมาโอ้ยจ๋าดีใจมากเลยเนาะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าวันนี้จ๋าสรุปโค้งสุดท้ายรวมถึงลอตเตอรี่ของจ๋ามีใบไหนอย่าลืมนะคะว่าแนวทางนะคะเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะมาดูนะคะสรุปโค้งสุดท้ายของวันนี้นะคะตัวเลขที่จ๋าได้มามีเลขตัวระวังด้วยนะคะมีแปดเจ็ดนะคะอันนี้ก็น่าลุ้นนะเป็นเลขสวยนะคะแปดเจ็ด แปดห้านะเจ็ดหก เจ็ดเก้าแล้วก็สองสามนะคะอันนี้คือเป็นแนวทางที่แบบว่า เอาเลขแบบ ที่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 แบบว่ามาดังๆอ่ะแล้วคราวนี้ตัวที่ระวังนั่นก็คือห้าศูนย์ อันนี้จ๋าไม่ได้บอกให้เล่นทุกตัวนะคะถ้าชอบก็จัดนะแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยตัวเลขทั้งหมดหกชุดนี้นะคะ จ๋าชอบมากอยู่ ไม่กี่หาง อ่ะมาดูนะคะ ตัวเลขที่จ๋าชอบมากในในวันนี้นะคะก็คือ นี่ มีเจ็ดหกนะคะเจ็ดหกกับสองสามที่ชอบมากแต่ว่าออกไม่ออกจ๋าไม่รู้นะจ๋าไม่ได้ confirm จ๋าไม่ได้ฟันนะคะว่ามันต้องออกมันมันแบบว่าแค่เป็นตัวที่เราชอบแค่นั้นนะคะเราไม่ได้บอกว่าตัวนี้ออกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้จ๋าขอแจ้ง เอฟ ซี ไว้ก่อนนะคะเพราะว่าหลายท่านก็เอ่อคอมเมนต์มาด่าจ๋าเยอะเหมือนกันแล้วก็ทักมาด่าส่วนตัวเยอะเหมือนกันนะคะ บอกไว้ก่อนนะคะจ๋าไม่ใช่คนออก ออกไอ้ลูกปิงปองไม่ใช่คนออกกองฉลากนะคะตัวเลขอะมันก็เดากันทั้งนั้นแหละนะคะเป็นการเดาทั้งนั้นแต่แค่แนวทางแค่นั้นเนาะดังนั้นนะคะสรุปโค้งสุดท้ายในวันนี้นะ ทั้งหมดหกชุดอะจ๋าชอบอยู่ที่เจ็ดหกกับสองสาม ถ้าใครชอบด้วยก็ให้ตามถ้าใครไม่ชอบก็แค่กดผ่านนะคะแค่นี้พอเลยนะคะทั้งหมดหกชุดนี้แล้วคราวนี้ ตัวเลขนะคะที่จ๋าอ่าไปได้มาเหลือใบเดียวในแผง นี่ ตัวเลขที่ได้มานะสี่เจ็ดเจ็ดศูนย์สองสามนะคะซึ่งเลขนี้นะคะก็จ๋าเคยทำคลิปนะคะที่จ๋าลงคลิปไปเมื่อเช้าเนาะที่บอกว่า อ่าเป็นเลขที่จ๋าฝันนะคะเป็นเลขที่จ๋าฝันเนาะจ๋าก็เลยเออไปเจอลอตเตอรี่มาหนึ่งใบนะคะจ๋าก็จัดเลยดังนั้นนะคะ เอฟ ซี ท่านไหนนะที่ชอบตามนะคะที่ชอบก็ตามจ๋าได้เลยถ้าใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะอ่าวันนี้นะคะลมอาจจะแรงหน่อยเนาะก็ เออแบบว่าถ้าว่างนะคะหรือว่าถ้ามีแนวทางปุ๊บจ๋าก็เอามาฝากปั๊บดังนั้นนะคะก็ลมแรงนิดนึงก็ไม่ว่ากันละกันนะคะอันนี้นะคะดังนั้นจะเป็นแนวทางนะคะให้เพื่อนๆน่ะได้ดูกันไว้นะคะเผื่อว่าจะเอาไปลุ้นโชคเนาะ สุดท้ายนี้นะคะขอให้เพื่อนๆทุกท่านเนาะเฮงๆรวยๆถูกหวยรวยเบอร์ในงวดวันที่หนึ่งธันวานี้นะคะสำหรับสุดท้ายนี้ขอให้เพื่อนๆนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ